สวัสดีครับ วันนี้เป็นการรีวิวนาฬิกา G-SHOCK รุ่นใหม่นะครับ จากร้าน Siam naliga เซ็นทรัลปิ่นเกล้าชั้น สาม นะครับ รุ่นที่นำมารีวิววันนี้เนี่ยเป็นรุ่นใหม่เป็น Limited Edition นะครับ เป็นรุ่น G-SHOCK GR เจ็ดเก้าศูนย์ศูนย์ เอ็น วี สอง นะครับผม รุ่นนี้นี่เป็นรุ่นพิเศษคือว่าเป็นรุ่นที่ใช้ระบบพลังงานแสงนะครับผม แล้วก็สีเนี่ยจะเป็นสีแบบเป็นสีตัวใหม่นะครับ เป็นสี navy blue ก็คือเป็นออกเป็นสีน้ำเงินกรมท่านะครับผม ฟังก์ชันก็จะมีระบบปลุก ระบบจับเวลา เวลาดูระบบดูเวลาต่างประเทศ ระบบบอกข้างขึ้นข้างแรม ระบบน้ำขึ้นน้ำลงนะครับผม เดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันก่อนดีกว่าครับ ครับ โครงสร้างมันเนี่ยฮะจะเหมือนกับตัว จี เจ็ดเก้าศูนย์ศูนย์ ตัวยอดนิยมของ G-SHOCK นะครับผม แต่ว่ามันจะเพิ่มฟังก์ชันน้ำขึ้นน้ำลงนะครับ บอกระดับน้ำขึ้นน้ำลง แล้วก็บอกข้างขึ้นข้างแรมตรงนี้ด้วยนะครับผม ปุ่มเนี่ยก็ยังเป็นโครงสร้างเหมือนตัว จี เจ็ดเก้าศูนย์ศูนย์ หมดเลย ปุ่มไฟกับปุ่มนี้นะฮะ ตรงนี้ก็เป็นชุดจับเวลา ปุ่มนี้ปุ่มตั้งเวลานะฮะ เดี๋ยวลองดูโหมดต่างๆก่อนละกัน นี่ฮะ นี่ก็ปลุก ปลุกได้ทั้งหมด สี่ สี่ครั้งในหนึ่งวันนะครับ ระบบจับเวลา start stop reset นะครับ อันนี้ตั้งเวลาถอยหลัง เวลาจะตั้งเวลาถอยหลังก็กดปุ่มนี้แช่ไว้ฮะ adjust เนี่ย พอมันกระพริบเราก็เลือกเลยว่ากี่นาที พอ พอได้กี่นาทีพอเรากดตรงนี้ปุ๊บเราก็สตาร์ทเลย เนี่ยมันก็ถอยหลัง พอถึงเวลาที่เราตั้งไว้ศูนย์ศูนย์ปุ๊บ มันก็จะร้องเตือนนะครับ รีเซ็ตก่อน อันนี้หน้าหลักนะฮะ ปุ่มไฟปุ่มนี้นะฮะ จะดูไฟนิดนึง สีเป็นสีน้ำเงินกรมท่านะฮะ เป็น navy blue สีน้ำเงินนะมันไม่ใช่น้ำเงินแบบเข้มนะครับ น้ำเงินแบบ เรียกว่าน้ำเงินยังไงดี น้ำเงินแบบทึมๆนิดนึงอะครับ ไฟนะฮะ นี่ครับ ไฟเป็นสีเขียว นิดนึง อ่า น่าจะเห็นชัดขึ้น ไฟเห็นชัดครับ ตัวนี้ไฟสว่างเป็นไฟสีเขียว ตัวนี้เป็นระบบพลังงานแสงนะครับผม ในการรุ่นนี้เป็น Solar Energy เนี่ยครับ ชัด คือว่า ข้างในมันจะมีฐานชาร์จอยู่ก้อนหนึ่ง ยิ่งถ้ามันโดนแสงเนี่ยมันจะใช้ได้นานมากหลายปีเลยครับ เรียกว่าไม่ต้องเปลี่ยนฐานชาร์จตัวโซล่ากันเลยนะครับ ที่ญี่ปุ่นเขานิยมใช้โซล่ากันนะฮะ ดูวัสดุก่อน สายนะฮะ ตรงนี้เป็นด้านนะครับเป็นแบบขัดด้านเป็นด้านดู อ่าครับ สาย ข้างหลังตรงนี้มีแผ่นรองหลังอยู่ฮะ ตรงนี้ข้อดีมันคือเวลาเราใส่ชุดจะหนาหรือว่าคนข้อมือเล็กๆด้วยนะฮะเวลาใส่แล้วมันจะกระชับเข้ามือไปเลยเพราะฉะนั้นคนข้อมือเล็กเนี่ยจะใส่นาฬิกาเรือนนี้ได้ค่อนข้างง่ายหน่อยนะครับอันนี้มันหักเข้ามาเนี่ยตรงบริเวณนี้มันรับ คนข้อมือเล็กได้ที่ปุ่มเนี่ยก็จะมีลวดลายอยู่ ส่วนวิธีตั้งเวลาเนี่ยก็กดปุ่มนี้แช่ไว้ฮะถ้าจะตั้งเวลานะ ผม adjust เนี่ยทุกอย่างจะตั้งอะไร adjust ไปก่อนกด adjust ไว้ อ่าพอกระพริบปุ๊บเราก็เลือกเลยอย่างเช่นกรุงเทพอันนี้มันเป็นโตเกียวอยู่เราเลือกเป็นกรุงเทพกดปุ่มนี้นะฮะถอยหลังไป ฮ่องกงสิงคโปร์ บี เค เค อ่าถูกต้อง เรามาก็เลือกอื่นต่อ off ดี เอส ที ตั้งเป็น off ไปถูกแล้วนะครับ อ่าปรับเป็นยี่สิบสี่นดีกว่ารุ่นนี้ อืมนะครับยี่สิบสี่นจะได้แสดงเป็นเวลา สิบสามนาฬิกาหรือ สิบสี่นาฬิกา กดปุ่มนี้วินาทีไม่ต้องไปปรับมันนะเวลาตอนนี้เก้าโมงสิบห้านาทีถูกอยู่แล้ว อ่าถ้าเราอยากให้เป็นสิบหกเราก็กดสิบหก อ่านี่เยอะไปหน่อยเป็นสิบหกแล้วกันนะอันนี้ถอยหลังอันนี้เดินหน้าอันนี้ถอยหลังอ่าครับ ปีถูกแล้วกดตรงนี้ อ่าเดือนถูกแล้ว วันถูกแล้วนะครับ เสียงนี่ผมให้มันสำหรับเซตให้เวลากดปุ่มแล้วมีเสียงนะครับถ้าเราจะปิดเสียงก็กดปุ่มนี้มันก็จะเป็นมุดแปลว่าไม่มีเสียงปิดเสียงจะตั้งให้มีเสียงไว้แล้วกันนะฮะ ไฟ แอล ที หนึ่ง ค่าหนึ่งก็คือไฟสว่างประมาณ หนึ่งถึงสาม วิ หนึ่งถึงสอง วิ ถ้าเป็นเลขสามก็เป็น สามถึงห้า วินะครับตั้งเป็นหนึ่งก่อนดีกว่า Power Save On ก็คือระบบประหยัดพลังงานนะครับรุ่นนี้มีระบบประหยัดพลังงาน คือในช่วงค่ำที่ไม่ได้ใช้งานนะฮะตอนค่ำๆมืดๆเนี่ยถ้าเราไม่ได้ใช้งานไม่ได้จับไม่ได้ไปกดอะไรมาเล่นเนี่ยดึกๆมันจะหลับตัวนะฮะมันจะปิดตัวเอง พอตอนตื่นเช้ามาเราหยิบนาฬิกามาแล้วเรากดปุ่มอะไรก็ได้มันจะลุกขึ้นมาทำงานต่อเองนะครับเป็นระบบประหยัดพลังงานของ CASIO G-SHOCK รุ่นนี้ อ่ากลับมาหน้าเดิมพอ บี เค เหมือนเดิมแล้วก็กดออก อ่าเป็น Monday ใช่วันนี้วันจันทร์ที่รีวิวนะฮะ พอเข้าโหมดนี้ นี่โหมดน้ำขึ้นน้ำลงนะครับ เนี่ยตอนนี้หกโมงถ้าหกโมงเช้าเนี่ยเห็นไหมมันจะกระพริบน้ำกำลังจะขึ้นข้างขึ้นน้ำขึ้นเนี่ยฮะ พอเลื่อนนี้เป็นเจ็ดโมง แปดโมงเนี่ยน้ำขึ้นเยอะแล้วแปดโมง เก้าโมงสิบโมงอ่าลดเริ่มลดลงนะครับ ถ้ากดปุ่มนี้ ก็เป็นข้างขึ้นข้างแรมดูจากพระจันทร์ตรงนี้ฮะถ้าเป็นสีดำเยอะนี่แสดงว่าวันนี้ ค่อนดวงกับเต็มดวงเลยนะฮะเนี่ย ถ้าเลือกเลือกวันอื่นได้วันที่สิบแปด สิบเก้าก็เลือกได้เนี่ยฮะมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยตรงนี้ ลูกกลมๆตรงนี้ สังเกตดูนะฮะยี่สิบ อ่า นี่แหละครับ ขออนุญาตกลับหน้าหลักก่อนละกัน อ๋อลืมไป มีบอกเวลาต่างประเทศด้วยนะครับ เลยแล้ว อ่าเนี่ยฮะ World Time ลิสบอนที่โปรตุเกส ลอนดอนบ่ายสอง ตีสองครับ มาดริดตีสาม ที่ปารีสตีสามเนี่ยฮะ เราเลือกได้ ปลุก จับเวลา จับเวลาถอยหลัง เรียบร้อยแล้วครับ แวะมาดูตัวจริงได้ครับที่ร้าน Siam naliga เซ็นทรัลปิ่นเกล้า รุ่นนี้เป็น Limited Edition ฮะ เป็น Limited Color สีเป็น อยากให้ดูสีชัดๆนะครับ เพราะว่าดูในรูปผมว่ามันไม่เคลียร์ เดี๋ยวขอปิดไฟข้างหนึ่งจะได้เห็นสีชัดๆนะ เออ สีมันประมาณนี้มากกว่าเนี่ยฮะ เป็นน้ำเงินน้ำเงินแบบน้ำเงินเข้มๆ ไม่ใช่เข้มน้ำเงินแบบทึมๆหน่อยอะฮะ เป็นแบบสี navy blue น้ำเงินเหมือนจะออกเทาก็ไม่เทานะครับ เป็นน้ำเงินด้านๆ เออ เป็นด้าน ตัวนี้สายด้านนะครับ ไม่เงานะฮะ อ่า ครับ ปุ่มพวกนี้ไม่เป็นสนิมนะครับ ไม่ต้องห่วง มีน้องมาถาม ไม่เป็นสนิมครับ เนี่ยพวกน็อตเนี่ย ไม่เป็นสนิมใช้ได้เลย วันนี้ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม สงสัยข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยโทรมาสอบถามได้นะครับ ที่ร้าน Siam naliga เซ็นทรัลปิ่นเกล้าชั้นสาม โซนพลาซ่านะครับ ร้านเราอยู่ติดกับร้านหนังสือเอเชียบุ๊กหรือจะเขียนมาถามใน เฟซบุ๊ก ของร้านได้นะครับ ยินดีตอบคำถามให้ทุกคำถามครับผม วันนี้สวัสดีครับผม